안녕하세요 สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ยังอยู่อุดรอยู่เด้อจ้า ยังบ่ได้กลับบ้าน พอดีสิเลี้ยวรถเข้าหอก็เลยแนมมาเห็นอิหยังหวูเหลืองๆก็เลยจอดรถเบิ่งบ่ได้แท้แบบมันปลาหมึกย่างพี่น้องปลาหมึกสด เหลืองอ้อยฮ้อยอยู่คือเป็นตาแซ่บแท้พุ่นน่ะเขาเจ้าก็กำลังเลือกเลยจ้ะเขาเจ้าเลือกไปหลายๆเนาะกินหลายคนแม่ค้าก็กำลังย่างจ้ะพุ่นน่ะออเดอร์ก็หลายเต็มเตาอยู่เดี๋ยวสิเอาจักสี่ไม้ก็พอพี่น้องซิมเบิ่งก่อนเนาะคันแซ่บก็จั่งซื้ออีกคันบ่แซ่บก็สิได้บ่เสียดายเงินเนาะค่ะ พิกัดร้านปลาหมึกจ้ะก็อยู่อั่นหน้าเซเว่นค่ะเซเว่นบ้านเลื่อมสี่แยกบ้านเลื่อมนี่จ้ะสี่แยกบ้านเลื่อม จังหวัดอุดรธานีอำเภอเมืองค่ะ อันนี้ได้มาแล้วค่ะฮอดห้องแล้วเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งป๊าดซะแม่นหยาบแท้พี่น้องพุ่นน่ะกัดก็บ่ขาดว่าแม่นหนังสติ๊ก เอาเอากินไปเด้อเสียดายพุ่นน่ะเฮ็ดจั่งใดสิกินเบิดหยาบกะด้อกะเดี้ยแข้วก็แฮ่งบ่มี ไปแล้วเด้อพี่น้อง จั่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย